สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามพฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็ เราอยู่ที่คุนหมิงนะครับ เมืองจีนครับ ก็ กำลังจะนั่งรถไฟข้ามคืนไปลี่เจียงครับหนึ่งคืนพรุ่งถึงพรุ่งนี้เช้า ลี่เจียงก็เป็นเมืองเก่าครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภูเขาหิมะมังกรหยกกัน อืม ก็ วันนี้ก็ทรหดมาก เพราะว่าไปขึ้นเขามาแบบรีบๆ แล้วก็เสียตังค์เยอะมาก เออ อะไรอีกนะ เออ อันนี้ รถไฟเป็นรถไฟตู้นอนนะครับ ซึ่ง ซึ่งรู้สึกจะดีกว่าบ้านเราเยอะพอสมควรอ่ะ เออ เป็นเตียงสามชั้นมาดูมาดู เออ นี่เตียงสามชั้นนี่ เราจองเตียงล่าง ซึ่งแพงสุด แต่จริงๆมันจะมันจะมีห้องที่ ห้องที่ดีกว่านี้นอนสี่คน แต่ว่าแพงไปหน่อย เราก็เลยเอาอันนี้โอเคดีกว่า ดีกว่าตู้นั่ง โอเคครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเมืองเก่าจะมาอัปเดตว่าเป็นยังไงต่อ ตอนนี้ห้าทุ่มนะครับ ตื่นตื่นกลางดึกครับ แล้วก็นอนไม่หลับ อะไรข้างๆก็ เปิดเพลงฟัง แล้วก็ร้องเพลง โอ้โห ครับ เอาแล้วใช่ไหม ตอนนี้อยู่ลี่เจียงแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่เมืองเก่าลี่เจียง ก็ มาถึงตั้งแต่เช้าลองดู รอบๆเมือง ก็ดูชิวๆ <laughs> แต่ว่าไม่หนาวมาก ใส่เสื้อผ้ามันหนาเกิน เดี๋ยวกลับไปถอด แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปภูเขาหิมะกันพรุ่งนี้ครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ทันแล้ว เดี๋ยววันนี้จะไปเดิน รอบๆเมือง ไปเดินดูรอบๆเมืองแล้วก็ ไปอะไรนะว่านกูโล นี่แหละ แค่นี้แหละ มอเตอร์ไซค์ที่นี่นะครับ ใช้ไฟฟ้าเสียงเงียบมาก มอเตอร์ไซค์ใช้ไฟฟ้า แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงเรียนเด็ก นักเรียนครับเด็กๆ เสียงดังมาก กำลังเดินไปห้องพักครับ
像没发生太多的记忆，要怎样放开我的手？怕你那些被风吹起的
ข้างล่างนี่เมืองลี่เจียงนะครับ
日子，
เราขึ้นมาดูวิวข้างบนกัน
ตอนนี้อยู่ที่เมืองเก่าลี่เจียงนะครับ ประเทศจีน
แล้ว
คนจีนส่วนมากที่นี่จะไม่ได้ค่อยพูดจีนกลาง แต่ว่าเหมือนจะเป็นจีนยูนานนะครับ
มั่วไปเรื่อย
ข้อมูลอาจจะจริง สิบเปอร์เซ็นต์ เท็จอาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
这个要吗？
อ่ะ
二十，就这么多。对，快餐和妈妈一盒装满，来哈，三五一三七嘛。啊，好的。
มังกรหยกนะครับ ขึ้นมากำลังอยู่ชั้นที่บนสุดละ ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาแบบต้องมีออกซิเจน นี่ ต้องสูดตลอดนะ แบบไม่งั้นบางทีอาจจะน็อกได้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
เหนื่อยวะตอนนี้ก็อยู่ภูเขาหิมะมังกรหยกครับ แต่ว่ากลับแล้ว ตอนขาไปลืมถ่าย ลองดูลองดูรอบๆ
太狠了。
นี่ มีหิมะมีภูเขา ตอนนี้นั่งเคเบิลลงลงไปนะครับ ตอนแรกเรานั่งขึ้นไปบนนู้นบนนู้น
ถ่ายนี่ลง ไอ จี ไม่ได้
แล้วก็ไปเดิน ตอนนี้กลับแล้ว
嗯，看那个湖挺漂亮的。
ไม่หนาวเท่าไหร่ครับ
ร้อนกว่าข้างล่างอะทานข้าวด้วย
ครับ ตอนนี้เรากลับมาจากลี่เจียงนะครับ อยู่คุนหมิง
ใจกลางเลย
อยู่ใจกลางเมืองคุนหมิงครับ ก็สรุปล้มเลิกแผนไปเที่ยวภูเขาหินแล้ว เพราะว่า อืมกลับมาก็กว่าจะเข้าโรงแรมอะไรเงี้ย ก็กลัวไม่ทันแล้ว กลัวว่าจะรีบๆ แบบคราวก่อนอีก แบบแบบวันแรก ก็เลยเดินเที่ยวในนี้แล้วกันสองวันแล้วก็ เออเดินเที่ยวแถวๆนี้วันหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้ก็กลับเครื่องบินแล้วกลับไทยแล้วครับ อันนี้เป็นรอบๆ นี่ก็เป็นเมือง เห็นไหมมี
กินอะไร
เค เอฟ ซี ด้วย หาของกินก่อนครับ
นั่นในห้าง
นี่ครับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ไม่มีเสียงเครื่องยนต์เลยครับ ประเทศไทยยังไม่มี ไม่มี มลพิษด้วย สี่สี่ห้า หืม
ห้างไปไหน